สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทุกข่าวทุกความรู้สึกทาง TNA Channel ไทยนิวส์เอเชียกับดิฉันศศิชารัตนถาวรค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะนำหัวหน้าส่วนราชการเปิดป้ายโครงการประดับตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกับปลูกต้นรวงผึ้งรอบโคกหนองนาหมู่ 7 ตำบลบางฉลงค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการจัดกิจกรรมโคกหนองนาอารยเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายสุพจน์ ภูติเกียรติขจร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยนายขจิตเวชแก้วน้อยนายอำเภอบางพลีนายชอุ่มแตงโสภานายกอบต.บางฉลงพร้อมหน่วยงานราชการและประชาชนตำบลบางฉลงร่วมพิธีมหามงคลเป็นจำนวนมาก กิจกรรมนี้จัดขึ้นที่ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาหมู่ที่ 7 ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการโครงการโคกหนองนาอารยเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะช่วยเผยแพร่ผลสำเร็จการพัฒนาโคกหนองนาอารยเกษตรของจังหวัดสมุทรปราการด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ทางจังหวัดสมุทรปราการจึงกำหนดจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ภายในงานนอกจากจะมีการเปิดป้ายโครงการประดับตาสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วยังมีการปลูกต้นรวงผึ้งแจกพันธุ์กล้าไม้พันธุ์ผักให้กับทุกภาคส่วนพร้อมกันนี้มีส่วนราชการมาเปิดบูธสินค้าทางการเกษตรตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติด้วย นายสุวัชชัยฉัตรชุมสายประธานคณะกรรมการเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาจังหวัดสมุทรปราการเปิดเผยนะคะว่ารู้สึกดีใจที่ได้เป็น ที่ส่วนราชการนั้นมาจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในพื้นที่โคกหนองนาณศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ปลาบปลื้มใจที่พื้นที่บ้านของครอบครัวของตนเองนั้นได้เป็นพื้นที่กิจกรรมมหามงคลในครั้งนี้และมีหัวหน้าส่วนราชการมาปลูกต้นรวงผึ้งภายในศูนย์อีกด้วยค่ะ มาติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงสีกากีกันนะคะบิ๊กต่ายค่ะก็ออกมาบอกว่าไม่หนักใจที่ได้เซ็นคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กนั้นออกจากราชการไว้ก่อนยืนยันว่าสิ่งที่ทำไปนั้นทำไปด้วยความสุจริตใจไม่ได้หวังผลประโยชน์เพื่อตนเองค่ะ ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงกรณีที่เมื่อวานนี้
ท่านคณะกรรมการพิทักษ์ คุณธรรมก็ได้รับฟังแล้ว แล้วก็
30 กรกฎาคมนะคะ
ให้ข้อมูลไว้ประกอบการพิจารณา
คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจ
ซึ่งจากนี้ไปคณะกรรมการพิทักษ์ระบบ
ได้เรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พิจารณาวินิจฉัย ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่า
มายื่นเอกสารและก็ชี้แจงด้วยวาจาปมอุทธรณ์คำสั่งให้ออกจากราชการชั่วคราวที่ลงนามโดยพลตำรวจเอกกิตรัตน์ขณะที่ดำรงตำแหน่งรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เองก็ยืนยันว่า
โดยพลตำรวจเอกกิตรัตน์กล่าวนะคะว่าการให้ถ้อยคำเมื่อวานนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมที่จะต้องให้ผู้อุทธรณ์และคู่กรณีในอุทธรณ์ซึ่งตนได้ยื่นหนังสือแล้วก็แถลงด้วยวาจาต่อคณะกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ทางคณะกรรมการก็จะนำไปพิจารณาวินิจฉัยซึ่งตนก็ไม่ทราบว่าผลนั้นจะออกมาเมื่อไหร่และจะออกมาในรูปแบบใด การออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงและคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนก็ทำไปโดยสุจริตใจไม่ได้มีอคติแล้วก็ไม่ได้หวังผลประโยชน์เพื่อตนเองแต่ทำเพื่อรักษาประโยชน์ขององค์กรและความถูกต้องชอบธรรมโดยยึดหลักกฎหมายและหลักนิติธรรมในการพิจารณาค่ะก็นำข้อเท็จจริงและพฤติการแห่งคดีพิจารณาร่วมกับฝ่ายกฎหมายและฝ่ายวินัยก็ได้เสนอความเห็นขึ้นมาด้วยซึ่งก็ได้ยื่นเอกสารไปก่อนหน้านี้แล้วยืนยันนะคะว่าตามเอกสารนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันเรื่องของการแก้อุทธรณ์และยืนยันในใบแถลงที่ส่งไปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งตนก็ได้แถลงไปเพียงเท่านี้ ผู้สื่อข่าวก็ได้ถามถึงบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะที่ได้มีโอกาสเจอกันกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ โดยพลตำรวจเอกกิตรัตน์ก็บอกว่าก็เจอหน้ากันแต่ว่าไม่มีอะไรคณะกรรมการก็จัดที่นั่งให้คนละฝั่งไม่มีประเด็นอะไรเลยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เองก็เตรียมเอกสารมาแถลงและยืนยันว่าไม่ได้หนักใจตนเองก็ยื่นเอกสารไปแล้วเหมือนกันก็ถือว่าดำเนินการครบถ้วนตามขั้นตอนส่วนหลังจากนี้จะเข้าสู่ขั้นตอนการประชุมพิจารณาวินิจฉัยของคณะกรรมการส่วนที่มีข่าวลือว่าผลวินิจฉัยออกมาแล้วนั้นยืนยันนะคะว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นเองคณะกรรมการนั้นยังคงอยู่ระหว่างการพิจารณาวินิจฉัยตัวเองก็ยังไม่ทราบอะไรเลยมีหน้าที่เพียงแค่ไปแถลงตามกฎของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็ไปดำเนินการตามนั้นไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นผู้สื่อข่าวถามต่อนะคะว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือไม่พลตำรวจเอกกิตรัตน์ก็บอกว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นก็คงไม่มีอะไรที่จะมาโกรธเคืองกันซึ่งมาเจอกันก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรที่ไม่ดีเลยต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่ในสิ่งที่เกิดขึ้นก็เท่านั้นเองค่ะ
ไม่มีความหนักใจอะไรครับไม่ได้มีความหนักใจอะไร ก็แถลงออกไปแล้วนะครับยื่นเอกสารไปแล้วก็ถือว่าเราได้ดำเนินการครบตามขั้นตอนครับ โอเคนะผมขออนุญาตจริงๆ
คือไม่มีอะไรที่จะต้องไป ชี้แจงกับกบคอีกแล้วใช่ไหมคะหลังจากนี้
ไม่มีครับจากนี้ไปก็เข้าสู่ขั้นตอนการประชุมพิจารณาวินิจฉัยของคณะกรรมการครับครับ
ครั้งสุดท้ายเมื่อวาน ตอนนี้มันมีข่าวลือว่าผลออกมาแล้วเนี่ยพอจะทราบไหมคะว่า
ก็เป็นข่าวลือ คณะกรรมการยังอยู่ระหว่างการพิจารณาวินิจฉัยอยู่เลยนะครับผมเองก็ยังไม่ทราบอะไรเลย ก็มีหน้าที่ไปแถลงตามกฎกบคตรก็ไปดำเนินการตามนั้น นะครับ ไม่มีอะไรตื่นเต้นครับเมื่อวานก็แถลงกันไปครับ
ท่านพูดกับบิ๊กโจ๊กนี่มีอะไรจะพูดกับท่านไหมคะถ้าเกิดว่าได้พูดกันได้พูดคุยกัน
ผมว่าท่านรองสุรเชษฐ์เองก็ไม่มีอะไรที่จะ โกรธเคืองผมนะเมื่อวานก็ไม่มีนะไม่มีผมเองก็ไม่มีอะไรต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็ได้ รอว่ากบคตรจะพิจารณาวินิจฉัยเช่นไรต่อไปนะ
ได้ทักทายกันสักนิดหนึ่งไหมคะแบบยิ้มให้กันหรือยกมือไหว้หรือทำความเคารพอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีนิดนึงไหมเมื่อวาน
ไม่มีปฏิกิริยาอะไรที่ไม่ดีครับเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
ดีครับนะโอเคนะครับขอบคุณครับ
ก็ลองขอบพระคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาดูความพยายามในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจภายในประเทศของรัฐบาลนะคะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังจะทำแผนปฏิบัติการด้านการค้าแห่งชาติ หวังที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าของประเทศอย่างเป็นเอกภาพในระยะเวลา 3 ปีข้างหน้า ซึ่งล่าสุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เดินทางไปพูดคุยกับภาครัฐและเอกชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยหลังจากที่เป็นประธานหารือร่วมกับภาครัฐและเอกชนของจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกณจังหวัดชลบุรีบอกว่าตนได้รับมอบหมายจากนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้เป็นประธานประชุมหารือร่วมกับภาครัฐและเอกชนที่กระทรวงพาณิชย์โดยสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าจัดทำร่างแผนปฏิบัติการด้านการค้าแห่งชาติพ.ศ. 2568 ถึง 2570 โดยการประชุมครั้งนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะต่อการกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าของประเทศให้เป็นเอกภาพรวมทั้งได้บูรณาการร่วมกันของหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนให้มีเป้าหมายเดียวกันซึ่งในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อร่างแผนปฏิบัติการดังกล่าวเพื่อให้สามารถนำมาใช้ในการพัฒนาส่งเสริมยกระดับและแก้ไขปัญหาของผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่ายทั้งประชาชนเองเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการตลอดจนขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าของประเทศในระยะเวลา 3 ปีข้างหน้า โดยได้ร่างแผนปฏิบัติการประกอบด้วยข้อเสนอสำคัญ 5เรื่อง
การลงทุนจาก ภายในและต่างประเทศ การลงทุนเหล่านี้นะครับไม่เพียงแต่จะส่ง
ก็คือ 1. การพัฒนาและยกระดับการส่งออกของไทย มีเป้าหมายเพิ่มส่วนแบ่งตลาดของสินค้าไทยในตลาดโลก เพิ่มสัดส่วนการส่งออกของสินค้าอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง เพิ่มความเป็นธรรมให้กับผู้ประกอบการในไทย ตลอดจนเพิ่มสัดส่วนการค้ากับคู่ค้า FTA อย่างที่ 2 ก็คือการพัฒนาการค้าของ SME โดยมีเป้าหมายที่จะให้ธุรกิจ SME นั้นมีสัดส่วนมูลค่าทางเศรษฐกิจอยู่ที่ 40% ต่อ GDP และมูลค่าส่งออกของ SME อยู่ที่ 20% ต่อมูลค่าการส่งออกรวมทั้งหมดค่ะ อย่างที่ 3 ก็คือการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตร โดยมีเป้าหมายเพิ่มมูลค่าการส่งออกของสินค้าเกษตร และอุตสาหกรรมการเกษตรให้เติบโตกว่าปัจจุบัน 4 ก็คือการค้าสินค้าอุตสาหกรรม มีเป้าหมายเพิ่มอัตราการขยายตัวของ GDP ผลิตภาพรวมนะคะ แล้วก็มูลค่าการส่งออกของภาคอุตสาหกรรม
แต่ภาคราชการยังไม่มี การลงทุนจาก
และ 5 ค่ะ
ภายในและต่างประเทศ
การค้าธุรกิจบริการ
การลงทุนเหล่านี้นะครับไม่
ตรงนี้มีเป้าหมายจะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของภาคธุรกิจบริการ ผ่านการค้าทั้งในประเทศและการค้าระหว่างประเทศ ตลอดจนลดข้อจำกัดทางการค้าของภาคบริการด้วย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกนะคะว่าในส่วนของการวางแผนขยายตลาดใหม่ในการส่งออกสินค้าเพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศที่มีประสิทธิภาพ ผู้ประกอบการนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับคำปรึกษาหารือหรือว่าคำชี้แนะที่เหมาะสมในเรื่องของข้อมูลตลาดส่งออกของประเทศต่างๆสำหรับตัวเองในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์มองว่าการทำงานในรูปแบบบูรณาการแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึกระหว่างทูตพาณิชย์จากทั่วโลกร่วมกับผู้ประกอบการจะทำให้การวางแผนสำหรับการขยายตลาดนั้นมีข้อมูลเพียงพอในการปฏิบัติงานและดำเนินการได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การจัดประชุมรับฟังร่างแผนปฏิบัติการดำเนินการมาแล้วจังหวัดเชียงใหม่ขอนแก่นค่ะแล้วก็อยุธยาแล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกในครั้งนี้ที่มาเนี่ยมี8จังหวัดก็ได้แก่ชลบุรีระยองจันทบุรีฉะเชิงเทราตราดปราจีนบุรีนครนายกแล้วก็สระแก้วในการประชุมครั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็ได้พูดถึงการพัฒนาจังหวัดชลบุรีให้เป็นพื้นที่ที่รองรับการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่จะเข้ามารองรับการผลักดันทางเศรษฐกิจทั้งภาคการเกษตรอุตสาหกรรมและก็บริการในขณะที่หน่วยงานในพื้นที่ก็แสดงความเห็นแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ตรงนี้เนี่ยจะนำไปพัฒนาและปรับปรุงแผนปฏิบัติการด้านการค้าแห่งชาติพ.ศ. 2568 ถึง 2570 ให้มีความสมบูรณ์รอบด้านทันต่อบริบทการค้าของโลกสมัยใหม่แล้วก็จะนำเสนอแผนปฏิบัติการต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพื่อพิจารณาก่อนนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเพื่อขอความเห็นชอบแล้วก็จะประกาศใช้อย่างเป็นทางการต่อไปซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะไม่นานเกินรอนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
มาติดตามทุกข่าวทุกความรู้สึกทาง TNA Channel กันต่อนะคะคุณผู้ชมคะก่อนชมข่าวฝากคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับ TNA Channel ของเราด้วยนะคะรวมถึงติดตาม TikTok ของเราด้วยนะคะจะได้มาอัปเดตข่าวสารกันค่ะช่วงนี้มาดูเรื่องราวของ DSI ที่เขาบูรณาการร่วมกับอีกหลายหน่วยงานเลยค่ะนำกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่ต้องสงสัยรวม 21 จุดทั่วประเทศเลยเขาว่ามีข่าวมาว่ามีหลายพื้นที่ที่เข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์ถ่ายฟุตบอลยูโรตรงนี้สร้างความเสียหายมูลค่ามากกว่า 2,900 ล้านบาททีเดียวค่ะ เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะคะนำกำลังกว่า 30 นายเข้าตรวจสอบภายในร้านล้างรถที่ตั้งอยู่บริเวณซอยหทัยราษฎร์แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพโดยภายในพบมีลักษณะเปิดเป็นร้านล้างรถและบริษัทผลิตจำหน่ายกัญชงกัญชาทางการแพทย์สำหรับการบุคคลในวันนี้เนื่องจากชุดสืบสวนทราบมาว่าพบเครือข่ายบัญชีม้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์ฟุตบอลยูโรสลากกินรวบเบื้องต้นมีมากกว่า100บัญชีมีเงินหมุนเวียนในระบบมากกว่า 1,200 ล้านบาทโดยจุดนี้เป็นหนึ่งใน 21 จุดที่บูรณาการตรวจค้นร่วมกันซึ่งสถานที่ดังกล่าวนะคะพบการจัดผังและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เข้าข่ายประกอบกิจการที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์อีกทั้งก่อนหน้านี้จากการสืบสวนก็ยังพบว่าสถานที่ดังกล่าวนี้มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มเว็บพนันออนไลน์แต่จากการตรวจค้นก็เชื่อได้ว่ามีการยักย้ายถ่ายเทอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นเครื่องยิงสัญญาณถ่ายทอดสดออกไปจากพื้นที่เพราะว่าเคยถูกบุกตรวจค้นมาแล้ว1ครั้งโดยสถานที่ตรงนี้นะคะจะทำหน้าที่เชื่อมสัญญาณถ่ายทอดสดฟุตบอลจากต่างประเทศก่อนจะเผยแพร่ไปยังสมาชิกซึ่งมีอยู่ในระบบประมาณ 30,000 คนสร้างความเสียหายกรณีการละเมิดลิขสิทธิ์ออนไลน์กว่า 2,900 ล้านบาททีเดียว สำหรับผู้ต้องหานะคะมี 5 คนด้วยกันที่ถูกออกหมายจับประกอบไปด้วยนายทุนโปรแกรมเมอร์แอดมินแล้วก็บัญชีม้าโดยหนึ่งในนี้พบว่าเป็นเครือข่ายของนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงนักการเมืองและตำรวจเบื้องต้นกรมสอบสวนคดีพิเศษจะดำเนินคดี1ข้อหาก็คือละเมิดลิขสิทธิ์ฟุตบอลยูโรเพื่อการค้าซึ่งเข้าข่ายความผิดมูลฐานฟอกเงินโดยหลังจากนี้นะคะก็จะขยายผลหาความเชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์ซึ่งขณะนี้สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับได้แล้ว2คนทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลหลักตอนนี้ควบคุมตัวไว้ที่จังหวัดสงขลาแล้วก็กำลังนำตัวมาที่ DSI ค่ะ สำหรับการบุกค้นในครั้งนี้นอกจากเจ้าหน้าที่จะสามารถตรวจยึดเครื่องมือลักลอบการถ่ายทอดสดได้แล้วก็ยังพบว่าในพื้นที่นั้นลักลอบปลูกกัญชาเชิงพาณิชย์ในโกดังด้วยซึ่งตำรวจก็จะต้องตรวจสอบรายละเอียดของการขออนุญาตว่า ได้ขออนุญาตถูกต้องหรือไม่รวมถึงเชื่อมโยงกับการนำทรัพย์สินที่ได้มาใช้ฟอกเงินด้วยหรือไม่อีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่การลักลอบนำเข้าแล้วก็นำออกยาเสพติดนะคะตอนนี้พื้นที่เป้าหมายหลักๆก็แน่นอนล่ะค่ะตะเข็บชายแดนซึ่งเป็นพื้นที่อ่อนไหวนะคะล่าสุดตำรวจสระแก้วจับกุมแก๊งขนโคเคนเข้าประเทศน้ำหนักร่วม10กิโลกรัมทีเดียวได้ผู้ต้องหา3คนเป็นผู้หญิงทั้งหมดค่ะ พันตำรวจเอกจตุรพัฒน์สิงหัตถิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วเปิดเผยนะคะว่าเมื่อเวลา 16:30 น.วานนี้พลตำรวจตรีออมสินบุญญานุสนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วได้สั่งการให้ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วประสานความร่วมมือกับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 12 และสภ.บ้านทับไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วส่วนที่กำลังบูรณาการร่วมกับกองกำลังบุรพาและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วมาเฝ้าตรวจบริเวณจุดผ่อนปรนการค้าบ้านตาพระยาหมู่ 10 ตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเพราะว่าสืบทราบมาว่าจะมีขบวนการค้ายาเสพติดลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทยจนกระทั่งต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมตรวจพบหญิงสาว3คนต้องสงสัยลักษณะตรงตามที่สืบทราบมาค่ะพร้อมกับกระเป๋าเดินทางสีเทาขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นดรีมหมายเลขทะเบียนกัมพูชานะคะ 1AC 6659 บันเตียเมียนเจยซ้อนกันมา3คนมาจากฝั่งกัมพูชาข้ามด่านพรมแดนเข้ามาที่จุดผ่อนปรนการค้าบ้านตาพระยาค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมจึงได้แสดงตัวขอตรวจสอบทราบว่าเป็นหญิงชาวไทย1คนชื่อว่านางสาวบพิตราอายุ 28 ปีชาวจังหวัดเชียงใหม่และมีหญิงสาวชาวกัมพูชาอีก2คนชื่อว่านางล้วนอายุ 36 ปีและนางไซยาอายุ 29 ปีเป็นชาวจังหวัดบันเตียเมียนเจยประเทศกัมพูชาเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจค้นในกระเป๋าเดินทางสีเทาก็ปรากฏว่าผงะเลยค่ะเพราะว่าไปพบโคเคนชนิดผงสีขาวซึ่งเป็นยาเสพติดประเภท 2 บรรจุอยู่ในถุงยางสีเหลืองห่อหุ้มด้วยถุงยางสีขาวอีกชั้นหนึ่งลักษณะเป็นก้อนดีรีบรรจุในถุงพลาสติกสีดำ1ถุงแล้วก็แยกมาอยู่ในถุงพลาสติกสีขาวอีก2ถุงรวมทั้งหมด318 ก้อนน้ำหนักรวมแล้ว 6,227 กรัมและยังตรวจพบโคเคนซุกในกล่องนมพร้อมดื่มอีก 5 กล่องจำนวน 153 ก้อนซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางรวมโคเคนที่ตรวจยึดได้ทั้งหมดในครั้งนี้ 475 ก้อนน้ำหนักรวม 9,829 กรัมหรือว่าเกือบ 10 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะก็แจ้งข้อหานางสาวบพิตราร่วมกันนำเข้ายาเสพติดให้โทษประเภท 2 หรือว่าโคเคนเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายร่วมกันครอบครองยาเสพติดเพื่อการจำหน่ายโดยผิดกฎหมายเป็นบุคคลผู้มีสัญชาติไทยเข้ามาในหรือออกไปนอกราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านช่องทางด่านตรวจคนเข้าเมืองเขตท่าสถานีหรือท้องที่และตามกำหนดเวลา และแจ้ง2ข้อหาหญิงสาวชาวกัมพูชานะคะก็คือร่วมกันนำเข้ายาเสพติดให้โทษประเภท2คือโคเคนเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายและร่วมกันครอบครองยาเสพติดเพื่อการจำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะรวมไปถึงเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านทับไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วดำเนินคดีและจะสืบสวนสอบสวนในเชิงลึกเพื่อขยายผลถึงผู้ร่วมขบวนการต่อไปเพราะเชื่อแน่ว่าไม่น่าจะทำกันได้เพียงผู้หญิง3คนเท่านั้นนะคะน่าจะมีผู้ร่วมขบวนการนอกจากนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้ายังมีข่าวอื่นๆให้ติดตามกันอีกค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
มาที่เขาเรียกว่าดราม่าก็น่าจะได้นะคะรถไฟฟ้า BYD ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการประกาศลดราคาการจำหน่ายตัวรถยนต์นะคะก็ทำให้คนที่ซื้อก่อนหน้านี้แสดงความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งบางคนบอกเอ้าฉันเพิ่งซื้อยังไม่ทันผ่อนงวดแรกเลยแล้วมาลดราคาแล้วใครจะมาเยียวยาความเสียหายที่มันเกิดขึ้นล่าสุดค่ะผู้บริหารของ BYD นั้นก็เข้าร่วมประชุมกับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ข้อสรุปการเยียวยาในเบื้องต้นค่ะ วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีการประชุมหารือการดำเนินการของ BYD ที่ห้องประชุม 2502 นะคะโดยมีนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพร้อมด้วยผู้บริหาร BYD เปิดเผยถึงมาตรการเบื้องต้นในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเรื่องราคารถยนต์ไฟฟ้าโดยทางบริษัทนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้า BYD นั้นจะให้ผู้ใช้รถยนต์ BYD ในประเทศไทยสามารถชาร์จไฟรถยนต์ฟรีเลยค่ะจากจุดชาร์จไฟทั่วประเทศทั้ง 2,000 แห่ง ซึ่งนางสาวจิราพรเปิดเผยนะคะว่าทางรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและบริษัทผู้นำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดต่อข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนในส่วนของประเด็นปัญหาอื่นนอกเหนือจากราคารถยนต์ที่ได้ประกาศลดราคาในช่วงที่ผ่านมานั้นก็ขอให้สื่อมวลชนและประชาชนคอยติดตามมาตรการเยียวยาต่างๆต่อไปก็คงจะไม่ได้มีแค่การให้ชาร์จไฟฟรีจากสถานีชาร์จ 2,000 สถานีเท่านั้นนะคะแต่ว่าหลังจากนี้น่าจะมีมาตรการอื่นๆมาดูแลผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันต่อค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือทุกข่าวทุกความรู้สึกประจำวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะให้กำลังใจพวกเราทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะด้วยง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่กดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง TNA Channel ของพวกเรานะคะแล้วก็ไปติดตามช่อง TikTok ของพวกเราด้วยนะคะวันนี้ดิฉันศศิชารัตนถาวรพร้อมด้วยทีมข่าวทุกคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ